ฟอสฟูเจอร์ค่ะหัวเว่ยวันนี้เข้ามาร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะพร้อมฝากหัวเว่ยด้วยค่ะก็เป็นฟิวชั่นโซล่านะคะเป็นพลังงานสะอาดค่ะที่จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้มาเป็นพลังงานไฟฟ้าในบ้านค่ะหรือเรียกว่าพลังงานสะอาดค่ะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของหัวเว่ยเขาฝากด้วยนะคะคิดว่าม่เองคือแบบว่าเราพูดเรื่องกับว่าพลังงานอะไรอย่างเงี้ยองบ้างนัยคิดว่าอนาคตเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงโลกมากขึ้นละค่ะสีนี้ก็ตอบโจทย์ออกมาค่ะเราก็ือแบบว่าเป็นสาวดังโล ใช่ค่ะหมายว่าไม่ใช่แค่ใหม่หรอกหมายว่าทุกๆคนนะคะก็ต้องใส่ใจเรื่องนี้กันแล้วเพราะว่าเราก็เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายเนาะได้ค่ะก็ฝากฮัวเว่ยนะคะฟิชชั่นโซล่าตัวนี้ด้วยนะคะฝากด้วยค่ะก็เราก็เหมือนในอดีลนวเราก็รับโลกด้วยไปแต่ธรรมชาติเด้วยหรอใช่ไปเที่ยวิ้มเลยเลยมค่ะ ใช่ค่ะคือใหม่เที่ยวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใหม่จะเปิดกล้องละครแล้วไงเก็บไปก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้เที่ยวเลยใช่ใ่รไมด้สายการบินอะไรทไมรวัเขนาดนับางทีก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นสต๊อกอะทุกคนแบบเหมือนใหม่ลงไม่ทันอะรูปเยอะราปไห้ไปาไปแม่สอนค่ะแล้วก็ไปขาใหญ่แล้วก็ไปทะเลแต่แต่ใหม่เที่ยวโพใหม่ตุนไปก่อนไงเดี๋ยวจะทำงาน ท่องเที่ยวต้องเข้าใหม่เราไหมอ่ะยเอชเหรอแต่ว่าทะเลเมันจะอ้าวสวัสด,ดีค่ะแต่ทะเลเช็งก็เป็นปานนะเพราะแต่ละคููเขาก็าจะมีภาโซวีเราก็ไม่แพ้กันนะษานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยชายนิดหน่อยค่ะไม่ค่อยมีรูปคูส่วนใหญ่ให้กกลงเป็นตะกรงล้วจะมีลงอีกไหมครับลงเยอะอีกไหมหมดลวค่ะทุกคน ทริปนี้หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะรู้หมดแล้วทะเลก่อนเราไปเดินตรงทะเลแล้วกันน้องใหม่เนาะได้ค่ะเออเป็นยังไงคะภาพมันแบบว่าเออท่านที่จะแบบว่าได้แบบได้อารมณ์ถูกใจแฟนค่ะอันนี้คือจะถามว่าเป็นที่วดดิ้งเหรอเอออะไรกันทุกคนคนรุ่นเลยนะไม่มีไม่มีค่ะก็เป็นภาพเออไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเที่ยวแบบมิ้นเหมือนเดิมทุกปีจริงๆริใครถ่ายภาพคู่นี้เราอ่ะผัดกันผัดกันมีมิ้นด้วยมีตากล้องด้วยเนี่ยนะผัดกันใช่ มีตะกงค่ะมีตะกงถ่ายให้แต่ว่าคอมเมนต์นี่เป็นคอมเมนต์ใหม่เองเนาะใช่คอมเมนต์ที่เขาใหม่ไปไปที่เองเลยเปล่าคอมเมนต์อะไรนะเหมือนแค่ลูกตาอ๋อใช่เพราะว่าใหม่อ่ะเลื่อนไอจีพี่เต๋อแล้วอ่ะเหมือนมีแต่รูปคู่เลยก็เลยแบบพี่เต๋อต้องลงรูปตัวเองบ้างแล้วเนี่ยค่ะแต่อจีพี่เต๋อเขาข้างล่างไปข้งมากอันไหนที่มันสื่อให้รู้สึกว่าเขาคลั่งมากคือก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกค่ะแต่ใหม่ก็แค่รู้สึกว่า ทุกๆวันมันก็ดีอะไรแค่นั้นเองแล้วมีความเขินยังไงบ้างคะเวลาเขาแบบเขาคั่งรักกับเราใลยไหมไม่ไม่เคยไม่เคยแล้วหรอไม่เขิสิบปีแล้วไม่ตีอยากให้อยากให้เขาคั่งรักหรือคั่งเรามากกว่าสองเอาหมดเลยเออเอาหมดเลยแต่ก็ชอบดนวยเออเหมือนเชียร์มวยจ๋าชอบใช่ไหมที่แบบพี่เขาแบบคั่งรักขนาดเนี้ย ดีค่ะก็ไม่รู <des <des ้ว่าจะอีกนานแค่ไหนเจยวอ่อยแต่อะไรเขาก็แซวว่าไม่ใช่แค่เขาข้างอย่างเดียวเราก็ข้างหลังเชิญค่ะถึนแซวเลใช่่ะไมชอบแกล้งนางแบบแกล้งไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะจริงๆเวลาโดนแซวเรื่องข้างหลังเราบอกใหม่พี่เต๋อนครเกไม แล้วเขาว่าไงพอใหม่เขาบอกว่าเออพี่เต๋อรู้เป็นเองบ้างเถอะรู้แต่ลูกคู่อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ลูกเขาชอบเขาก็าจะเป็นลูกคู่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่เขาชอบอะคะ่ะใช่ชอบขโมยมือถือใหม่ไปส่งลูกคู่แล้วก็เอาไป <c oughs> ไปดูเองอะไรเงี้ยแล้วเวลาไปเที่ยวด้วยกันมันมีแบบคำว่าพี่เต๋อไปถ่ายคนเดียวบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมมีใช่ไหมตลอดเลยดาวีถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไม่ลงไม่ลงเรื่องของลูกคู่ใช่ใหม่ใม่คิดว่าสี่ปีมันหวานขึ้นไหมจ๊ะ หมายว่ามันไม่ใช่มันก็หวานขึ้นแล้วมันก็สนุกขึ้นมีความสุขขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแบบมีหลากหลายที่แบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนีย่ะตลุงเขาดูแต่ <ๆ S 2> เ,เอ็นดูเราแบบมากยิ่งขึ้นอยากจะลงแบบเกิดโมเมนต์หวานออกสื่อแต่เราก็แบบว่าจะแบบเรียบเรียบง่ายเลยใช่ค่ะหมาก็มีแบบคือก็ก็ก็เหมือนมีความชอบส่วนตัวว่าแบบเราก็อยากเราอยากแชร์ประมาณนึงแต่ก็ไม่อยากแชร์เยอะเกินไปกลัวแบบทุกคนจะแบบ เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กลัวมันือนเป็นประกอดที่สาวคู่แล้วแต่ละหลายคนนี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกูอาจจะรักเลิกเอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไม่ไม่น่าไม่น่าก็คือเราเต็มที่นะวันนี้ค่ะเต็มที่มันที่สุดในในแป๊ดดูแลไม่ได้พี่ขอโทษนะขอโทษดูแลดูแลโมเมนต์นี้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอนาคตก็เป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เติมโตเขาเหืนนค้าเขาแบดนใจว่าเป็นคนรักเวามที่ต้องไปแซวเขาแล้วที่ที่มาบอกพูดแต่เขียนบทอยู่นะจะแต่ใหม่ไงเขาไม่หอกมาเลยที่พี่เาแบ่งเวลาอย่างไงเขาากบต้องเขียนบทด้วยแล้วเขาต้องไปเที่ยวไปเราด้วยเขาไม่แบบหนูให้เขางานเป็นหลักไปก่อนค่ะเหมือนเขาที่ให้หนูงานเปหลักแล้วดี๋ยวมาว่ากันมี่คือ้อนพี่เขาแบียนบทให้หมางเขียื่หม่ทุกคนว่าไงล่ะ่อมห่เขียนเขาเขียนรื่ออยราทรื่อง ่ใหมอะทุกวันอยากมีโปรเจกต์อย่างนี้จังเลยเนาะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังทุกวันแล้วพี่เต๋อว่าแครคือไม่ได้ยินไม่ได้ยินจะมีโอกาสไหมนะวันหนึ่งแบบว่าจะีแบบพี่เต๋อเป็นคนเขียนบทให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าค่ะเพราะว่าใหม่อะรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนมีความสามารถมากใหม่ก็ใหม่ก็อยากจะเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของพี่เขาเพราะใหม่ก็อยากทําง เาคนเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสนะคะพี่เตอ๋เตอ <laughs> เขาเขียนให้ใหม่ด้วย,ยอยากได้แนวไหนใหม่หรอไปได้ทุกแนวเลยอ่ะ <laughs> ออไม่ได้ทุกแนวแล้วแต่ว่าเขาอยากจะทําอะไรเนี่ยพี่นวาโปรดแมแบบว่าเอออยากให้พี่เตอ๋อเขียนให้เราถ้าเป็นพี่เตอ๋อเขียนดูดีนะอะไรอย่างเงี้ยแนวไหนคะนดีเขาเก่งเรื่องคอมเมดี้นะคอมเมดี้น่าจะดีอะไรเงี้ยแต่เขาเก่งคอมเมดี้เขาก็ต้องเล่นเองด้วยดิเออก็ได้ ได้ค่ะได้กินเองได้ได้ได้จะมีไหมคะคัมแบ็กมาเล่นคู่กันอีกรอบหึืออะไรเงี้ยมีไหมมีต้องรอต้องรออนาคตค่ะอะไรก็เป็นไปได้คราวนี้กลับมาเล่นด้วยกันมันจะเขิดไหมนั่นสิฟืนมันจะเปลี่ยนหลังๆหนูก็บอกกับพี่ว่าหนูน่าจะเล่นกับพี่ไม่ได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่กันไม่เหมือนเดิมแล้ะไม่ไม่ใช่ใอ่กันไม่เหมือนเดิมอะไรนะมองกันไม่เหมือนเดิมเราเล่นด้วยกันไม่อยากมีซีนทะเลาะเดี๋ยวกันเราก็เล่นจิตใจแต่ถ้าซีนรักๆอย่างเงี้ยได้ เต็มที่เออแล้งไ่แล้วหลังจากนี้มันจะมีแบบว่าทีมบบเป็นที่ด้วยกันเหมือนกันือว่าอันนี้ทิปที่ผ่านมาล่าสุดคือส่งท้ายแล้วอันนี้ดาวิสดาวิสเป็นทิปหมดแล้วค่ะเพราะว่าดาวิสกำลังจะเปิดกล้องแล้วคือนับดาวเปิดไปแล้วสองคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนปีหน้านี้ก็จะเต็มที่กับการถ่ายละครแล้วก็ทำโปรเจกต์เรื่อยๆให้แฟนคลับได้ดูกันค่ะอันนี้ถือเป็นทิปปีใหม่ล่วงหน้าเลยหรอคะจบจะที่จะไปด้วยกันอะไรใช่เพราะหลังจากปีใหม่ไม่ยังไม่ได้วางอะไรเลยเต็มที่พี่ๆไปเที่ยว ไปเที่ยวใช่เนอยเดี๋ยวมันจะปิดเนาะไปเทียเท่ยวเ,เ,เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปเอามาแล้วก่ันนะริกกรถ่ายไปสองคิวแล้วคะ่ะเต็มที่มากๆนับดาววินคอนเสิร์ตคืออินคอนเสิร์ตภาษาละครก็คือทุกซีนทั้งวันนับดาวทุกซีนเลยอะแต่สนุกมากค่ะบรรยากาศในกองถ่ายคือแบบ ทุกคนเป็นกันเองแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆค่ะสนุกสนุกเล่นกับเด็กมันกระชุ่มกระชวเปื้อนีไปซะเล่นเล่นกับใครก็กระชุ่มกระชวยค่ะทันทีมันกำลังมาเนอะโอเคแต่ว่าเออแบบนักเอกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปดึงกันเพื่อนเพื่อนไปแล้วเจอกันทักยังไงคะเฮ้ยเฮ้ยแค่ตัวเองว่าอะไรใช่ไปเดินมานี่เลยตบป่าเลย ตอนเล่ตอนแรกค่ะเป็นเพื่อนค่ะใช่เป็นเพื่อนไม่แต่ตัวเพราพี่เหรอเร็วกว่าพี่เขาเป็นพี่ค่ะเป็นพี่ใช่น้องตั้งใจจ่าเขาตั้งใจของเขาไบร์หรอไบร์ทุ่มเทมากค่ะเรื่องนี้ตั้งใจมากใช่แฟนขับต้องแฮปปี้เห็นแต่ว่าช็อตเพื่อปล่อยออกมาบอกว่าเป็นรูปหลังแฟนขับก็แชร์กันเยอะผู้ตึดกันเยอะน้องขอบคุณมากค่ะแล้วว่าการทำคือมันแบบเรามั่นใจแค่ไหนกับการแบบว่าถ้าได้ดูแล้วคือแบบแฟนๆต้องฟินแน่นอนอะไรอย่างนี้ ไหนก็จะตั้งใจเต็มที่หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะมัน <c oughs> ยังมีความกดดันมากทวยความที่เป็นใหม่กับไปก็เจอกันกดดันไหมหรอถามว่ากดดันไหมก็มีบ้างแต่เราจะเอาคำกดดันทุกอย่างมาเป็นแรงผลักดันแล้วกันนะ <c oughs> เ,รเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่มันแน่แหละออกมามันอาจจะมีคนชอบไม่ชอบแต่ว่ายัางไงแล้วนักสแสดงจะทําให้เต็มที่ที่สุดนะคะ <c oughs> มีคุยต่อไปมากไคุดมีมีเรานักสแสดงทุกคนคุยกันหมดเลยค่ะว่าแบบว่าจะออกมาเป็นแนวไหนทำยังไงอะไรเงี้ยเราแชร์กัน ก็แชร์กันบางเรื่องอะไรเงี้ยค่ะือเราก็คุยว่าแบบเราก็ทําเต็มที่นะอะไรเงี้ยค่ะการด่วนเลยหมาดแน่น่าจะด่วนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีคิวออนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเพิ่งถ่ายไปได้นิดเดียวแต่ว่าใช่ค่ะด่วนแล้วก็ไม่รู้จะได้ถ่ายทําต้นปีหน้าจะได้ถ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะใช่กังวลกังวลค่ะแต่ว่าก็จะหวังว่า จะไม่ถ่ายต้องรีบอัดคลิอัดอัดไม่รีบถ่ายเพราะเดี๋ยวคงไม่พอนจะมา <c oughs> ไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่าไม่เรียกว่าอัดดีกว่าเรียกว่าตอนนี้บทมาค่อนข้างเยอะเราก็สามารถถ่ายทําได้เลยเราก็จะรีบถ่ายทําให้ทุกคนได้ดูกันเร <c oughs> ็วๆคือน้ําดาวค่ะปีเรื่องคะปีหน้าอะไรไม่รู้เรื่องเดียวไม่เรื่องเดียวที่ถ่ายทำค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อีกอีกด้วยค่ะ ใช่แต่ว่ายังแบบบอกไม่ได้แต่ไม่มีทางกลกวอีเตอร์ใช่ไหมจ๊ะที่แบบปีหน้าแบบประเทศมันจะเปิดมากคือถ้าถ้าไม่มีมีติดต่อมากมั้งจ๊ะนั่นต้มีค่ะมีแต่ว่าถ้าถ้าไม่ไม่มีสถานการณ์ที่น่ากลัวอะอาจจะได้ไปค่ะแต่ถ้าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็อยู่ที่ไทยค่ะไม่ได้ไปไหนไม่เป็นะโอเคขอบคุณค่ะทั้นๆได้ไหมคะได้เลยค่ะ